สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมเขตุ นาคารายงานตัวครับ วันนี้ผมก็อยู่ในวัด พระพุทธแสงธรรม อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรีครับ พอดีเห็นโดมข้างหน้าเราสวยมากก็เลยเข้ามาดู คล้ายๆบาทคว่ำนะ อันนี้คล้ายๆเป็นสวนสาธารณะ ก็มีนักกีฬามือสมัครเล่น มาวิ่งออกกำลังกายนะครับ และก็ผู้ที่รักสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือแก่ ก็ดูแล้วก็เหมือน มีแต่คนแข็งแรงนะครับ ท่าวิ่งเหมือนทหารเลย เห็นไหมไปดูไปดูนู่นปะ
กลับเถอะจะได้ไปซื้อไก่ทัน
ไป ก็ข้างหน้าเรานี้เป็น เป็นหินนะครับ
สวยมากอะ
สวยมาก เป็นหินที่รู้สึกว่าจะยกมาจากแหล่งธรรมชาติด้วย ก้อนมหึมาเลย วันนี้น่าจะสร้างหมดหลายล้านมากทีเดียว ก็ท่านไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ช่วยแนะนำผมด้วยนะ คือ คือช่วยแชร์ด้วย ว่าตำแหน่งตรงนี้เป็นของอะไรมาจากไหนยังไง เป็นธรรมกายหรือยังไง เพราะผมก็เป็นคนต่างจังหวัดครับ โง่นิดนึง ผมเป็นคนโง่ <laughs> เป็นคนโง่นิดนึง แต่ก็อยากรู้อยากเห็น ก็เป็นวัยที่กำลังอยากรู้อยากเห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนู่น ดูหิน อันนี้ อันนี้ มาตรงนี้
สวยอะ
โอ้โห สวย อ้าว ถ้าให้จินตนาการนี้ อันนี้คืออะไร เป็ดน้อย ใช่ไหม มันอยู่ที่การจินตนาการของแต่ละคนนะครับ ผมก็พูด <laughs> ลายผมไม่ไปงั้นแหละ สวยมาก โอ้โห อันนี้เป็นหินปูน เป็นหินจากธรรมชาติ สวยมาก ถ้าอยากไหนอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ ที่นี่เขาไม่ไม่หวงห้าม เป็นสถานถือว่าเป็นสถานที่ผ่อนคลาย ใช่ไหมสวยไหม โอ้โห อันที่คว่ำนั้นไม่ใช่บาทนะครับ เขาเรียกว่าโดม ผมก็เผลอเรียกบาทหลายครั้งแล้ว <laughs> เขาเรียกว่าโดม ก็ท้ายสุดผมก็ยังฝากงานผมเหมือนเดิมนะครับ ผมรับงานซ่อมเครื่องยนต์ทั่วประเทศไทยแล้วก็งาน เชื่อม อ่า โครงสร้างของบ้านเรือนนะครับ ท่านไหนต้องการให้ผมไปช่วย support ก็โทรประสานมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ เก้า เจ็ด ครับ เสียงหล่อชิบหายเลยกู เสียงโคตรหล่อเลย สวยมาก
ไหนนะ
สวย
เออน้ำนะ
อันนี้เหมือนทะเลสาบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยถ่าย น่ะเดินไปถ่ายใกล้
อะไร นี่เหรอ
ๆอ๋อ
ไหน
น่าที่เป็นถ้วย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 
โอ้นู่นน่ะ
อืม ไปเดินไป
เขาไปทำไม
บอกว่า